ครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันที่สนามแฟชั่นไอแลนด์นะครับ มาชมการแข่งขันตะกร้อชิงถ้วยพระราชทาน ของสมเด็จพระเทพครั้งที่ 35 นะครับ เป็นตะกร้อคู่กองทัพบกเจอกับการท่าเรือนะครับ ฝั่งที่หันหลังเป็นการท่าเรือนะครับ ทีมงานของน้องโดโด้นะครับซีแมนแล้วก็ทางด้านน้องตังนะครับ ฝั่งโน้นนะครับเป็นทางด้านของ น้องโบกับน้องเอ็มทบนะครับ สังกัดของ ทหารบกนะครับ จะแข่งขัน2ใน3เซตนะครับ นับแบบแต้มไหลนะครับ เกมอยู่ที่ 15 แต้มผลัดกันเสิร์ฟนะครับ
ในเซตหนึ่งทหารบกส่งลงสนามครับ
ตอนนี้นะครับ ก็ เกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของ กองทัพบกได้ส่งลูกก่อนโดยโบสุวิชานะครับ
0 0
แต้มนะครับ0-0นะครับ เกมเสิร์ฟของกองทัพบกนะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีมีบล็อกนะครับ จังหวะแรกมาลูกนี้ออกหลังนะครับ เป็นแต้มของการท่าเรือขยับขึ้นนำแล้วนะครับ1-0 แต้มนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นฝั่งทางการท่าเรือได้เสิร์ฟโดยน้องโดโด้บ้านมะขามขอนแก่นนะครับ 1-0 นะครับ โดอัดหลังเท้าไปนะครับ ทางด้านของ ไหลมาโอ้โหเตะหนักเตะแรงนะครับ ทางด้านของโบสุวิชานะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับ เป็น1-1นะครับ
1 เท่า
แต้ม1-1นะครับกองทัพบกได้เสิร์ฟนะครับ
ลำดับต่อไปที่สนามที่สองการแข่งขันในเรศมีเวทีระหว่างทีมกรรมการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขต
จีมาหาน้องตังนะครับเปิด โดโดไหลเข้าไป เตะท่วมเหมือนกันนะครับ ทางด้านของน้องตังตัวทำหลักของฝั่ง
ศรีสะเกษแข่งขันกับทีมลูกเสาธงขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสินจากทีมทั้งสองนักกีฬาลงสนามแข่งขันครับ
ทีมงาน กองทัพเรือนะครับ
2-1
แต้มนะครับ2-1นะครับ เกมเสิร์ฟของน้องตังบ้างนะครับ เจาะเข้าช่องกลางไปนะครับ โบเปิดทางด้านของเอ็มไหลเข้ามาลูกนี้โอ้เตะดีนะครับ บล็อกได้แต่ว่าลงฝั่งของตัวเองนะครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น2-2นะครับ ถือว่าเป็นมวยถูกคู่สูสีนะครับ กองทัพบกเจอกับ การท่าเรือนะครับ
2 เท่า
2-2 นะครับเกมเสิร์ฟของ
ที่สนามที่ 2รายชื่อนักกีฬาทีม
กองทัพบกทบนะครับ
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษประกอบด้วยหมายเลข
โบเสิร์ฟมาจังหวะนี้ไม่ข้ามเป็นแต้มของฝั่งทางการท่าเรือขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็น 3-2 แต้มนะครับ
10 นางสาววงกต คำจันทร์ หมายเลข7น สาวชนทิชาบางขมร
กดไลค์กดแชร์ยาวๆนะครับ
หมายเลข6นางสาวบุญรดาสังทอง
ทักทายพูดคุยทักทายพูดคุยกันได้นะครับสำหรับ
นักกีฬาสำรองหมายเลข 8นางสาวสุภาพรธนาคมหมายเลข 11นางสาววลีวิภาบัวสาย
FC นะครับ 3-2 นะครับเกมเสิร์ฟของโดโดบ้านมะขามขอนแก่น ตัดหยอดไปนะครับหาน้องเอ็มรับ 1-2 ไหลเข้ามาโบสุวิชานะครับ
ผู้จัดการทีมรองศาสตราจารย์เดวี
เตะ ทัดบล็อกออกเป็นแต้มของฝั่งการท่าเรือตาม
ของบอลได้แต้ม
ศาสตราจารย์ดรวัชรีทีทอง
ตีเสมอ ขออภัยนะครับเป็นกองทัพบกตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น3เท่านะครับ
ผู้สอน
ทีมงานของทบ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์
นะครับฝั่ง
วีรพงษ์แดงดี
เสื้อสีเทานะครับฝั่งนี้สีเทา
ผู้ช่วยผู้สอนอาจารย์สุ
อ่อนๆนะครับฝั่งโน้นสีเทา
3
พัฒน์วง
เข้มนะครับ
เท่า
สวัสดิ์
3-3กองทัพบกได้เสิร์ฟนะครับ
รายชื่อนักกีฬาทีมลูกยางเพชรประกอบด้วยหมายเลข
น้องเอ็มนะครับ จี้มาหาน้องตังเปิดสวยนะครับดีดีป้อนไปเจาะหัวเน็ต
5 อัษฎาสายสว่าง หมายเลข 3 ศักดิ์
โอ้เตะท่วมบล็อกไม่โดนนะครับ
แก้วสว่าง
บอลได้แต้ม
บล็อกต่ำเกินไปนะครับเป็นฝั่งทางการท่าเรือ
หมายเลข 2 อาจารย์นกกลับทองนักกีฬาสำรองหมายเลข
ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็น 4-3 นะครับ
10 เกษราแก้วสวัสดิ์ ผู้จัดการทีมอาจารย์วีรชัยแสงสว่างผู้ฝึกสอนอาจารย์ช่อชินีทัพโอสถ
จะผลัดกันเสิร์ฟสลับกันเสิร์ฟ
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอาจารย์ดวงกมลวิไรมาศคณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย
ทั้งสองฝั่งนะครับ นับแบบแต้มไหลเกม 15 แต้มแข่งขัน 2ใน 3 เซตนะครับ
ผู้ตัดสินอาจารย์สมพงษ์แก้วเวหา
วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินว่าที่ร้อยตรี
การแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน
รัฐา
ของสมเด็จพระเทพนะครับ
ปานเกษมผู้ตัดสินลำดับเช่นสุโขสาธรแดงชัยภูมิ
4-3 นะครับจี้ไปหาโบสุวิชาเปิดทางด้านของน้องเอ็มไหลเข้ามาลูกนี้บล็อกออกเป็นแต้มของฝั่งกองทัพบก
และปาริวัฒน์นัน ทรัพย์ กำกับ ทีมพันตรี
ได้แต้ม
ตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับ เป็น 4-4 นะครับ
4
เป็นทางกองทัพบกได้เสิร์ฟนะครับ
เท่า
4-4 นะครับโบสุวิชา เสิร์ฟทัดหัวเน้นมาตังเปิด โดโดไหลป้อนเข้าไป เตะออกโอ้จอแต่ว่าเตะ
ดี บอลได้แต้ม
เอากรรมการบอกว่าลงนะครับ เป็นแต้มของฝั่งการท่าเรือขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบียดกันเม็ดต่อเม็ดเลยนะครับ
ผมครับ
นำเป็น 5-4 นะครับ โดโดนี้ก็มีเกมเสิร์ฟหลังเท้าหนักแรงนะครับสำหรับน้องโดนะครับ
5 4
แต้มนะครับ 5-4 นะครับ อัดไปหาโบเปิดลูกนี้ไล่ป้อนเกมห่างเตะโอ้เตะแก้มาดีนะครับทางด้านของโบทบนะครับ ตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งเป็น 5 เท่านะครับ อาจจะไม่เห็นคอมเมนต์นะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับทักทายเพื่อนๆทาง Facebook ของชิปภูพานด้วยนะครับ
5 เท่า
แต้ม 5-5 เป็นเกมเสิร์ฟของกองทัพบก โดยน้องเอ็มทบนะครับ เข้ามาช่องกลางตังต้องลากเล่นนะครับ เหงือดแล้วก็เตะไปตะกร้อลงนะครับ
ได้แต้ม
นำอีกครั้งหนึ่งเป็น 6-5 นะครับ เป็นฝั่งทางการท่าเรือได้เสิร์ฟนะครับโดยน้องตังนะครับ
หก
เตะตะกร้อบ่อยนะครับทางด้านของน้องตังนะครับ6-5นะครับ เสิร์ฟท็อปไปหาทางด้านของเอ็มป้อนมาลูกนี้ เตะทัดบล็อกลงนะครับลงฝั่งนี้นะครับ
หมบได้แต้ม
เป็นแต้มตามตีเสมอของฝั่งทบนะครับ กลับมาเท่ากันเป็น6-6นะครับ
หก เท่า
แต้ม6เท่านะครับ ทหารบกได้เสิร์ฟนะครับ โดยโบทบ อัดหลังเท้ามาช่องกลางนะครับ โดยกโรยเข้าไป แตะหยอดนิ่มๆนะครับ
ทำได้แต้ม
ถ้า เลือกที่จะฟาดเนี่ยน่าจะโดนบล็อกนะครับ เป็นแต้มของการท่าเรือขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็น7-6แต้มนะครับ
7-6
แต้มนะครับ7-6นะครับ โดโดขอนแก่น เสิร์ฟอัดไปหาทางด้านของโบทบเอ็มไหลเข้ามาสวยนะครับ เตะ
ทำได้แต้ม
หายนะครับ กลับมาเท่ากันเป็น7-7นะครับ
4-7 เท่า
แต้ม7เท่านะครับเกมเสิร์ฟของกองทัพบกโดยเอ็มทบนะครับ หมาช่องกลางนะครับ โดไหลก็ไปน้องตังกดหายนะครับ
ได้แต้ม
นำเป็น8-7นะครับสูสีจริงๆนะครับดูว่าใครจะพลาดในช่วงท้ายเกมนะครับ
ครับ
เป็นทางการท่าเรือได้เสิร์ฟนะครับ
8-7
แต้ม8-7นะครับ เสิร์ฟท้ายคอร์ดไม่เข้าเส้นนะครับท็อปไปหาทางด้านของน้องเอ็มรับ 1-2 สวยนะครับไหลเข้ามา เตะท่วมนะครับ
ผมบอกได้แต้ม
ตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับ กลับมาเท่ากันเป็น8-8แต้มนะครับ
8 เท่า
เต็ม8-8นะครับ เกมเสิร์ฟของโบทบนะครับ จีมาหาน้องตัง โดโดไหล เตะดีนะครับเตะหนีบล็อกนะครับทางด้านของน้องตังนะครับ
ได้แต้ม
ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็น9-8นะครับ
ส่วนก็ครับ
อาจจะไม่เห็นคอมเมนต์นะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ขออภัย FC ด้วยนะครับที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไปนะครับ
5 4 9 8
แต้ม9-8นะครับขยับมุมเสิร์ฟบ้างนะครับสำหรับโดบับมะขามขอนแก่นจี้ไปหาโบสุวชาเปิด ขยับตัวเตะทันไหมโอ้โหยังได้นะครับตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้แต้ม
9-9นะครับ
8 เท่า
ปลายเกมแล้วนะครับ เป็นฝั่งทางทบทหารบกได้เสิร์ฟนะครับ
6 4 พร้อม 9 เท่า
แต้ม9-9นะครับ เกมเสิร์ฟของน้องเอ็มทบนะครับ ตัดหยดมาอู้ยอดดีโอพลิกแซงแล้วนะครับทางด้านของทหารบกนะครับ
ต่อไปผู้สิครับขอเรียนเชิญผู้สนามกีฬาทีมโรงเรียนสอนจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็น 10-9 แซงครั้งแรกตั้งแต่ต้นเกมมาในตามหลังตลอดนะครับ
ม
แล้วก็มาพลิกแซงในช่วงปลายเกม
โชคบุรีเชิญส่งรายชื่อนักกีฬาครับโรงเรียนกีฬาจังหวัด
โดยลูกเสิร์ฟหยอดของน้องเอ็มทบนะครับ
สุพรรณบุรีมโชคบุรีเชิญส่งรายชื่อนักกีฬาครับ
หยอดไปเข้าหน้าซ้ายของน้องดีดีน้องโดโด้นะครับ
ทีมสโมสรตำรวจเชิญส่งรายชื่อนักกีฬาในประเภททีมเดี่ยวชายครับ
รับไม่ทันจริงๆนะครับ ก็สวัสดีนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ141ท่านทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับยินดีต้อนรับนะครับ
ลงสนามครับ
กดติดตามไว้เลยนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ Facebook ของชิดภูพานนะครับบางทีก็ไลฟ์สดทางเฟซบางทีก็ไลฟ์สดทางเพจนะครับ เปิดการแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ สำหรับคอกีฬาตะกร้อนะครับ
หมดแล้วครับ โอเคลงสนามครับ
ที่สนามที่2ครับเชิญนักกีฬาพบกรรมการผู้ตัดสินครับสนามที่2ครับเชิญครับ
เป็นฝั่งทางการท่าเรือได้เสิร์ฟนะครับโดยน้องตังนะครับ
พร้อม 9 10
9-10นะครับ ตามตีเสมอได้ไหมนะครับจี้ไปหาทางด้านโบนะครับเปิดทางด้านเอ็มไหลเข้ามาเอ้าล้นโอกาสทำแต้มโดโดตีนะครับเล่นฉาบฉวยจังหวะ 2นะครับ
สวัสดีครับ
แต้ม
ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น 10 เท่านะครับ
เชิญครับ
เหลือฝั่งละ5แต้มนะครับเบียดกันเม็ดต่อเม็ดนะครับ โอกาสขึ้นนำของการท่าเรือบ้างนะครับเพราะว่า มีโอกาส เกมบุกนะครับถ้ารับลูกเสิร์ฟได้ก็ได้บุกได้เตะนะครับ
10 เท่า
แต้มนะครับ10-10กองทัพบกได้เสิร์ฟนะครับโดยโบสุวิชานะครับ ทัดหัวเน้นมาน้องตังเปิดทางนั้นโดโดป้อนไป แตะโยดเป็นแต้มนะครับ
ทะเลได้แต้ม
พลิกนำอีกครั้งหนึ่งเป็น11-10นะครับ เป็นมวยถูกคู่อีกคู่หนึ่งนะครับถือว่าสูสีนะครับแต้ม เบียดกัน
11
ลูกต่อลูกนะครับ
10
เกมเสิร์ฟของการท่าเรือนะครับ 11-10 โดโดขอนแก่นเสิร์ฟจี้ไปหาโบสุวิชาเปิดเอ็มไหลบอลหัวเน็ตเตะโดนบล็อกอุ้ยขยับไม่ทันนะครับลูกมันกระแฉบ
ได้แต้ม
ฉลับกระชอกขึ้นนะครับ ตามตีเสมอแล้วนะครับสำหรับกองทัพบกนะครับ
11 เท่า
แต้ม 11-11 นะครับเกมเสิร์ฟของ ทหารบกกองทัพบกนะครับจี้มาหาน้องตัง
ลำดับต่อไปผู้การที่สององค์การทหารเรือผู้
โดปอนไปหัวมนเหมือนกันหัวเน็ตโดนบล็อกเอาแล้วครับตอนนี้นะครับ
คณะ ทีมนครปฐมมหาราชทหารทีม
ทางด้านของกองทัพบกพลิกแซงนะครับ
กองทัพเรืออภิเนศ ขอเสียงปรบมือต้อนรับรายชื่อประสงค์ผู้การทีมที่สองนครหลวงจังหวัดครับ
12-11 แต้มโดยลูกบล็อกของโบสุวิชานะครับ
ครับ
นำ 12-11 นะครับซื้อเกมบล็อกแล้วนะครับทางด้านของ ทบนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของการท่าเรือได้เสิร์ฟนะครับ
ครับ
ของน้องตังนะครับเพิ่งเกมเสิร์ฟแล้วนะครับปลายเกมนะครับ
11-12
11-12 ตามตีเสมอได้ไหม ตังเจาะเข้าช่องกลางรับลูดยังได้นะครับ
ที่สนามที่สอง
เตะของมา
รายชื่อนักกีฬาทีมนครปฐมมหาราชประกอบด้วยหมายเลข 2 นาย
รับกระชอกไป ยังอยู่เอ้าต้องลากเล่นนะครับสำหรับเอ็มทบ แตะยอดมา
อภิเมธี
น้องตังเปิด
ยามาเล
โดโดลากเตะเป็นแต
หมายเลข2 นายอภิพัฒน์ชัยรงค์
้มนะครับ ตามตีเสมอเป็น 12 เท่า
นักกีฬาสำรองหมายเลข 3นายอภิสิทธิ์พันแสงแก้ว
ยังไงเอ่ยกรรมการเรียกตัวไป
ผู้จัดการทีมอาจารย์ดิเรกเศรษฐปฏิบัติผู้สอนอาจารย์จักรีพ่วงเจริญ
ตกลงอะไรเอ่ยนะครับ ตะกร้อ
ผู้ช่วยผู้สอน
ถ้ารูดนี่นับเป็น1 นะครับเพราะว่าตะกร้อแต้มไหลนะครับไม่เสียนะครับ
อาจารย์ วัชระรักวารีและอาจารย์วรวงศ์
เอาละครับตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับเป็น
ดีจำเนียง
12 เท่านะครับ
รายชื่อนักกีฬาทีมกองทัพเรืออภัยเนตรประกอบด้วยหมายเลข1อาสาสมัครทหารพราน
เหลือฝั่งละ 3 แต้มนะครับ
ศิรศักดิ์อนุรุณ
ดูว่าปลายเกมใครจะนิ่งกว่ากันนะครับ
หมายเลข 3 อาสาสมัครทหารพรานจีรนันท์ศรีสว่าง
ชัยชนะเกมแรกจะเป็นของใครนะครับตอนนี้เป็นฝั่งทางด้านของทหารบกได้เสิร์ฟนะครับ
ผู้จัดการทีมนาวาโทสมศักดิ์เพิ่มทรัพย์ผู้สอนอาจารย์สุเทพจันทรานุสรณ์คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย
12 เท่า
ผู้ตัดสิน
แต้ม 12 เท่านะครับ
อาจารย์ภานุวัฒน์ชัยวัน
เกมเสิร์ฟของ โบทบ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์วินิจปั้นถิ่นฐานผู้ตัดสินกำกับเส้นอาจารย์ธีรวัฒน์ศรีทอง
ตัดมาหน้าสายของโดโด รับ 1-2 เข้าไปน้องตัง กดไม่เหลือนะครับ
และ อาจารย์กานเดชชัย
การเรือแต้ม
ขึ้นนำเป็น
ทั้งสองทีมนะครับทีม
13-12 แต้มนะครับ ปลายเกมแล้วนะครับทักทายเพื่อนๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ167ท่านทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับ
หยุดครับ
เป็นเกมเสิร์ฟของการท่าเรือนะครับโดยน้องโดโดบ้านมะขามขอนแก่นนะครับ
หาบอกแล้วเนาะ
ทางฝั่งกองทัพบกขอเวลานอกบ้างนะครับปลายเกมแล้วนะครับปรับเปลี่ยนแผนนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังมีตัวทีเด็ดนะครับเกมเข้าทำอย่างทางด้านของ น้องซีแมนนะครับ ฝั่ง ของการท่าเรือนะครับ มีตัวผู้เล่นเปลี่ยนได้1คนนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ สลับกันลงได้ในระหว่างเกมนะครับ แข่งขัน2ใน3เซตนะครับเซตนี้เป็น เซตแรกนะครับ ปลายเกมแล้วนะครับทางด้านของการท่าเรือยังนำอยู่แค่แต้มเดียวนะครับมีโอกาสที่จะพลิกได้ตลอดนะครับ
ดูแล้วครับ ลงสนาม
ไม่เห็นคอมเมนต์นะครับขออภัย FC ด้วยนะครับถ้าเมนต์สอบถามเข้ามาทักทายเข้ามานะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เป็นฝั่งทางการท่าเรือได้ออกลูกเสิร์ฟนะครับ
พร้อม 13 12
13-12 นะครับเกมเสิร์ฟของน้องโดนะครับ ถัดหัวเนตไปนะครับเอ็มหงายเลข4เข้ามา โบสุวิชานะครับเตะหายเหมือนกันนะครับ
เก็บได้แต้ม
ตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น13เท่านะครับ เป็นฝั่งทางกองทัพบกได้เสิร์ฟนะครับ
13 เท่า
แต้ม 13-13 นะครับ เสิร์ฟฝานหยอดมาเบาไม่ข้ามนะครับเป็นฝั่งทางการท่าเรือขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับ
ท่าเรือได้แต้ม
14-13 แล้วนะครับแต้มเดียวเกมนะครับ ขออภัย FC ด้วยนะครับเน็ตสะดุดนะครับ
เต็มเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
14 13
14-13 เกมเสิร์ฟของน้องตังนะครับ เกมได้ไหมนะครับ อัดไปช่องกลางนะครับเอ็มยกเข้ามาลูกนี้โบสุวิชานะครับยังอยู่นะครับ
เก็บได้แต้ม
ตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งเป็น14เท่านะครับ โอ้สูสีเหลือเกินนะครับ เป็นฝั่งทางกองทัพบกได้เสิร์ฟนะครับ ต้องซื้อเกมบล็อกแล้วนะครับฝั่งทางด้านทหารบกนะครับซื้อเกมเสิร์ฟของ
ยังไม่เกิน7คะแนน
โบทบนะครับ
14เท่า
แต้มเดียวเกมนะครับ14เท่านะครับ ปิดแมตช์ได้ไหมนะครับชัยชนะจะเป็นของฝั่งไหน
14 15
โบเสิร์ฟจี้มาหาน้องตังลูกนี้ออกนะครับเป็นแต้มนะครับ
เรือได้แต้ม
ทางด้านของการท่าเรือ
เรือได้แต้ม
ถ้าแต้มเสมอนี่จะนับแบบดิวนะครับดิวห่างกันไม่เกิน2แต้ม
15 14
เกม17นะครับขออภัย FC ด้วยนะครับยังไม่เกมนะครับ นำอยู่15-14จี้ไปหาทางด้านของโบนะครับ เอ็มไหลเข้ามา ได้แต้มเกมเลยนะครับเอ้า ขอไปโอ้ตอนนี้ตามตีเสมอนะครับไม่ใช่นะครับแต่ก็นำห่างต้อง2แต้มนะครับ
ครับ
เป็น15-15นะครับ เกมอยู่ที่17ความห่าง2แต้มนะครับ ครับผมมาดิ กลับมาเท่ากันนะครับ
15 เท่า
15-15 ลูกเสิร์ฟของฝั่งเอ็มทบนะครับ ฝันยอดมานะครับโดโดตักหลังเท้าไหลเข้าไปน้องตังเตะท่วมนะครับ ขึ้นนำเป็น 16-15 แต้มนะครับ
นะครับ
เหลือแค่แต้มเดียวเพื่อชัยชนะในเกมแรกของฝั่งการท่าเรือนะครับ
16-15
แต้มนะครับ 16-15 ปิดเกมได้ไหมน้องตัง เสิร์ฟไม่ข้ามเอานะครับทางด้านของกองทัพบกตามตีเสมอนะครับ 16 เท่านะครับมีโอกาสเกมเหมือนกันนะครับ ขออภัย FC ด้วยนะครับตอนนี้เน็ตสะดุดนะครับ เข้ามารับชมใหม่ก็แล้วกันนะครับ
ครับ
เหลือฝั่งละแต้มนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งกองทัพบกนะครับโดยโบสุวิชานะครับ
16 เท่า
16-16 แต้มเดียวเกมนะครับ โบอัดมาเจาะหน้าขวาทางด้านของน้องตังโดโดป้อนไปจอโอ้โหลูกนี้ปิดเกมได้สำเร็จนะครับเป็นฝั่งทางการท่าเรือเอาชนะกองทัพบกไปได้ในเกมแรกด้วยสกอร์ 17-16 แต้มอย่างเฉียดฉิวนะครับไปลุ้นต่อในเซตที่2นะครับจะแข่งขัน2ใน3เซตนะครับ
ชนะครับ